ภาษากายสื่อสารได้มากกว่าคำพูดจริงหรือ เคยคิดไหมคะว่าการสื่อสารออกไป ส่วนมากแล้วหลายคนก็จะใช้คำพูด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 ออกไปเพราะมันชัดเจนกว่าถูกไหมคะแต่วันนี้ค่ะการใช้ภาษากายถ้าเราบอกว่าเรารักลูกค่ะ เราก็พูดแต่แม่รักลูกนะแม่รักหนูนะ เรารักกันนะ แต่เราไม่เคยกอดกันเลยไม่เคยจับมือไม่เคยลูบหัวโอ้ไม่เคยส่งสายตาออกไปว่าห่วงใย ลูกจะรับรู้ได้ไหมคะว่าเรารักจริงหรือเปล่าค่ะถ้าเราเพียงแต่ใช้คำพูดไม่แสดงด้วยภาษากายเลย และลูกจะเชื่อมั่นสิ่งไหนหลายคนบอกว่าเฮ้ย เราก็ต้องเชื่อมั่นสิว่าการแสดงออกมันสัมผัสได้ถึงหัวใจถูกไหมคะเราต้องเชื่อมั่นว่าถ้าเขาไม่เคยกอดเราเขาไม่รักเราแต่เขาก็เคยบอกว่ารักเรานะเอาแล้วมันเริ่มตีกันถูกไหมคะและอะไรที่จะสัมผัสใจเรามากกว่านั่นก็คือการมีภาษากายควบคู่ไปกับคำพูดค่ะและมันจะสนับสนุนให้คนคนนั้นเชื่อมั่นว่าเรารักเขาลูกก็จะเชื่อมั่นว่าพ่อแม่รักเขาจริงๆค่ะถ้าวันนี้เราพัฒนาการสื่อสารของเราด้วยการ คิดว่าเราจะ พูดอะไรออกไปเพื่อสื่อสารความรักและก็จะแสดงลักษณะท่าทางออกไปยังไงเพื่อให้แสดงความรักได้มั่นคงค่ะและมันจะทำให้ลูกสัมผัสได้ถึงการที่เราแสดงความรักกับเขาให้สอดคล้องกับคำพูดค่ะ